สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาในวิธีการชำก้านกวักมรกตด่าง หรือว่าเขียวเขียวก็ได้ครับเพราะว่าผม ชำออกมาอันก้านเขียวอันนี้ก้านเขียวผมชำออกมาด่างผมขายไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับผมนี่ผมตัดแยกนะครับตัดแยกอันนี้เขามีหน่อแล้วก็มีหน่อแล้วก็มีตุ่มมีรากเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมมาหั่นให้ดูเลยว่าประมาณไหน นี่นะครับ เรียบร้อย บางคนก็บอกว่าแต่ประมาณนี้จะรอดไหมของผมรอดครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยอันนี้เขาก็ไม่ได้ยาวเลย อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างแป๊บหนึ่ง ส่วนวัสดุปลูกนะครับผมจะมีขุยมะพร้าวสับละเอียดกระถางประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องผมไม่แช่เร่งราก ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับ แล้วก็ผสมดินปลูกธรรมดาแล้วก็ทรายละเอียด นี่ครับใส่ไปเลย ใช้วิธีเดียวกัน กับการชำใบนะครับ ใส่มาแล้ว นี่นะครับ วางลงไปเลย วางไม่ต้องลึกนะครับ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยนะครับ ส่วนการรดน้ำนะครับผม 3-4 วันถึงจะรด1ครั้ง ครั้งแรกรดน้ำไปเลย ครั้งแรกเราต้องรดน้ำไปเลยนะครับ รดให้แฉะเลยนะครับ รดให้แฉะไปเลย แล้วก็ 3-4 วันถึงจะมารด1ครั้ง ไม่ต้องกลัวเน่านะครับถ้าเรา รดน้ำเยอะเกินไปจะเน่า เพราะว่ามันเป็นความชื้นเหมือน ต้นไม้อะครับเวลาเราเหมือนเราตัดใบไปแช่น้ำดูแล้วมัน จะเน่า มันจะเปื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับ ปักไว้อย่างนี้เลยนี่คือตัวอย่างที่ผมทำที่ สำเร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้ผมเพิ่งชำนะครับ อันแค่นี้จริงๆจะแกะให้ดูเลย แล้วก็ลอดด้วยดึงให้ดูเลย อันนี้2 เดือนนะครับเนี่ย2 เดือนหน่อกำลังมา ชำก้านกวักนี่ดีอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นก้านด่างนะครับจะดูตรงขอบได้เป็นก้านด่าง ชำก้านนี่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยเป็น ตุ่ม ไม่ค่อยเป็นตุ่มอย่างนี้น้อยที่จะเป็นตุ่มส่วนมากเขาจะแทงละแทงหน่อเลยเนี่ยครับแทงหน่อเลย ประมาณ2เดือน แล้วผมตัดแค่นี้ อันแค่นี้รอด เพราะว่าการดูแลคือการรดน้ำสำคัญที่สุด นี่ครับ นี่ใส่กลับที่เดิม 2เดือนนี่ก็คือลงปลูกไว้2เดือน ห้ามดึงห้ามอะไรทั้งสิ้นครับ เพราะว่าหากน้องมีรากแล้วก็มีหน่อเรียบร้อยเนี่ย จะทำให้เขาชะงัก การแทงหน่อขึ้นมา ต้องใช้เวลา <laughs> ใช้ได้เลยครับ เป็นเดือนอีก กว่าเขาจะโผล่ขึ้นมา ส่วนปุ๋ยนะครับผม ออสโมโคส เมล็ดสีเหลืองที่ผมใส่ อันนี้ครับ ใช้ตัวนี้เลย แล้วเวลารดน้ำเนี่ย พอเรารดน้ำแฉะปุ๊บ อันนี้ผมยังไม่ได้รด2-3 วันได้ เนี่ยรดไว้ ฉีด แล้วเวลา2เดือนห้ามดึงออกมาเช็ครดน้ำอย่างเดียวครับ นี่2ก้าน ผมชำไว้2ก้าน อันนี้เป็นก้านด่างทั้ง2เขามีรากมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ให้ผมดึงมาให้ดูนะครับ เขาจะชะงักหน่อยเพื่อให้ทุกคนได้รู้ ว่าควรดูแลยังไง สำคัญที่สุดเลยคือทรายละเอียด การรดน้ำ ปุ๋ยออสโมตัวนี้ จะใส่ก็ต่อเมื่อเขา2เดือนที่เราดึงขึ้นมาประมาณ2เดือนนะครับ ค่อยใส่ เพื่อให้เขาบำรุงหน่อแล้วก็รากที่โผล่มา แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ